ในโลกที่ปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อม ทวีความสำคัญมากขึ้นทุกวัน องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล ได้ตระหนักถึงบทบาทของครัวเรือน ในฐานะหน่วยเล็กที่สุดของสังคม ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยให้เกิดผลอย่างยั่งยืน คณะกรรมการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ร่วมกับหน่วยงานและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง กำหนดแผนการดำเนินงานเพื่อ ยกย่องเชิดชูเกียรติครัวเรือนต้นแบบการจัดการขยะครัวเรือน โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่า และประโยชน์ของการคัดแยกขยะ การลดปริมาณของเสีย และการสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดน่าอยู่
ก็อบต.เชิงทะเลนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ก็จะมีการประกวดครัวเรือนต้นแบบในการจัดการขยะในครัวเรือนนะคะ ตามโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยขององค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะ ให้กับครัวเรือนในเขตพื้นที่อบต.เชิงทะเลนะคะ เข้ามาสมัครเป็นครัวเรือนต้นแบบในการจัดการขยะในครัวเรือนนะคะ ก็จะมีหลักเกณฑ์ง่ายๆ สี่หลักเกณฑ์ด้วยกันนะคะ หนึ่ง ทุกครัวเรือนจะต้องมีการจัดการขยะในครัวเรือนนะคะ ทั้ง สี่ ประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ และขยะอันตรายค่ะ สอง ครัวเรือนจะต้องมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนค่ะ สาม ครัวเรือนจะต้องเป็นสมาชิกอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกค่ะ และ สี่ ครัวเรือนจะต้องเป็นสมาชิกธนาคารขยะชุมชนในเขตอบต.เชิงทะเลนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีครัวเรือนสมัครเข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ ทั้งสิ้น สิบเอ็ด ครัวเรือนนะคะ แบ่งเป็นพื้นที่หมู่สอง สาม ครัวเรือน หมู่สาม หนึ่ง ครัวเรือน หมู่สี่ สาม ครัวเรือน หมู่ห้า สอง ครัวเรือน และหมู่หก สาม ครัวเรือนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คณะกรรมการก็ลงประเมินบ้านนะคะ ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ จะไปประเมินดูบริเวณในบ้านนะคะ แล้วก็รอบบ้านเกี่ยวกับการจัดการขยะทั้ง สี่ ประเภทนะคะ รวมถึงพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับการจัดการขยะในครัวเรือนนะคะ หลังจากที่คณะกรรมการลงไปประเมินแล้วนะคะ ก็มีการสรุปผลคะแนนนะคะ ของการประกวดครัวเรือนต้นแบบในการจัดการขยะในครัวเรือนนะคะ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เราก็จะได้ครัวเรือนต้นแบบทั้งหมด ห้า ครัวเรือนค่ะ ก็ขอยินดีกับครัวเรือนต้นแบบในการจัดการขยะในครัวเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้ง ห้า ครัวเรือนด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
รางวัลชนะเลิศในการประกวดในครั้งนี้ค่ะ ได้แก่นางอ๋อยโคตรโมลี บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับห้า หมู่ หก ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะ และได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทค่ะ ขอเรียนเชิญครัวเรือนที่ชนะการประกวดบันทึกภาพร่วมกัน
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมครัวเรือนต้นแบบในการจัดการขยะในครัวเรือน ตามโครงการบริหารจัดการมูลฝอยในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลสำหรับการประกวดบ้านที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่าน ผลการประกวดนะครับ เราก็ได้นำไป ยกย่องเชิดชูเกียรติในที่ประชุมเชิงวิชาการ และนำเสนอผลงานด้านสิ่งแวดล้อมของอบตเชิงทะเลที่ผ่านมา ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกๆท่านณโอกาสนี้ด้วย ก็ขอขอบคุณคณะผู้บริหารนำโดยท่านนายกมาโนชพันชลาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล และคณะผู้บริหาร ทุกๆท่านที่ได้สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอบตเชิงทะเล กิจกรรมดีๆ แบบนี้ยังมีให้ติดตามอย่างต่อเนื่อง สามารถติดตามได้ทางช่องทาง Facebook YouTube เว็บไซต์ของอบตเชิงทะเล หรือช่องทางอื่นๆ สามารถตามกันได้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
การมอบรางวัลในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการให้เกียรติแก่ครัวเรือนที่ทำได้ดี แต่ยังเป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับทุกครอบครัวในตำบลเชิงทะเล ให้ตระหนักว่า ขยะไม่ใช่ของเหลือทิ้ง หากแต่เป็นทรัพยากรที่เราสามารถจัดการและนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ ด้วยพลังเล็กๆ จากทุกครัวเรือนที่ร่วมกันลด คัดแยก และจัดการขยะอย่างถูกวิธี จะกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่ช่วยให้ชุมชนของเรา สะอาด สวยงาม และยั่งยืนต่อไป